เฮ้ย ได้ได้ได้เปี้ยงเข้าใจปะมันแบบมันแรงมากเลยนะ เออ เสีย หนึ่งเอาสอง สองตัวน่าจะมากลางตัวหนึ่งหรือเปล่านี่เอาเลยฮะใส่เลยมาดักเลยยังไงก็ต้องมาอยู่แล้ว เห็นไหม เฮ้ยมันรู้ทันไอเนี่ยไม่
ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานมากกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลยแอดมินต้น ที พี เจ็ด ขายรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียงราคา ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหดแรงสูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย และใครเบื่อก็สามารถขายรหัสได้นะครับ ราคาร่อนๆ
อานาแวนแนวแวนแนวสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเตียนะครับก็ มาครับผมเรามาต่อกับ Raz กันอีกแล้วนะครับคือเกม เอ่อคลิปก่อนหน้านี้นี่คือแบบเรียกได้ว่า อ๋อเจอซุปเปอร์โยนนะครับ นะแต่ว่าเกมนี้เนี่ย เราจะมาเล่นใหม่กันอีกทีนึงนะครับ มันต้องแบบว่ามันต้องได้ช็อตหล่อเท่ไหมมันถึงจะลงคลิปได้ใช่ไหมถ้ามันไม่มีช็อตหล่อเท่ที่ปัดลงไม่ได้นะครับผม ขอมา แวนเฮลซิงวะ ไปครับผมก็ฝากกดไลค์คนละไลค์ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมแล้วกัน แล้วก็เป็นไอรีอันเลนโอ้ late game นี่สยองขวัญอีกแล้ว ทำไมเจอแต่ทีมเขา late game มา คลิปก่อนหน้านี้ที่ทีมเราโยนกันสี่คนน่ะ อันนั้นก็สู้ late game ไม่ได้ โอเคครับ มีคนถามตีว่ามันเลื่อนหน้าจอยังไง มันก็ใช้ไงดีนิ้วชี้ครับผมจิ้มไปตรง minimap เอาแค่นั้นแหละนะครับ เนี่ยตีเล่นแค่สามนิ้วบางทีก็เล่นสี่นิ้วนะ ถ้า อ่า เรียกว่ายังไงถ้าเล่นสี่นิ้วมันจะเป็นนิ้วที่เราเลื่อนอุ้ยอะไรวะเนี่ยแชทแชทแชท โอ้ยนี่ก็ตีผมจังเลยมูจะเยียเว็บฮีปปะโท โอ้ โดน first blood ไปซะแล้ว ก็คือนิ้วชี้อีกข้างขวาเนี่ยตีอาจจะเลื่อนจอเล่นเฉยๆมานี่ต้องได้แหละ หนึ่งที ปัง สองเออ นิ้วชี้ขวาจะเลื่อนจอเล่น ซ้ายจะเลื่อนจอ minimap นะครับผมมันก็เลื่อนได้สองฝั่งอ่ะบางทีก็เล่นสี่นิ้วบางทีก็เล่นแต่ส่วนใหญ่จะเล่นสามนิ้วมากกว่านะครับ มันเล่นง่ายแล้วมันถือว่ามันเล่นสะดวกดีนะ เอ้ยกำลังไปเพื่อน กำลังไปเอ้ยสวยสวยสวย ลาก่อนนะ เปรี้ยอุ้ยไม่ตายแล้วเลยมีฮิวอ่ะ อันนี้คือเขาเป็นไอรีกลางเหรอ สุดจัดเลย เยฟ เยฟโอเค เขาเป็นไอรีเลนกลางว่ะ นี่มันดุเกินคาดแล้วเนี่ย เฮ้ย ได้ได้ได้เปี้ยง อัปเปอร์คัตเราก็แรงแล้วเนี่ย คือตอนเนี้ยตีรู้สึกว่า ลาดมันเหมือน buff มา เข้าใจปะมันแบบมันแรงมากเลยนะ เออ ลาก่อน ความรู้สึก buff skill หนึ่งแหละความรู้สึกตีคือแบบแม่งแรงมากเลยนะเว้ย แต่ตีดูทรงก็ไม่น่าจะได้ buff หรอกแต่ความรู้สึกไงตั้งแต่ปรับ patch มาเนี่ยรู้สึกว่ามันแรงมากเลย uppercut อะ แต่ก่อนตีเล่นนะแต่ความรู้สึกมันยังไม่ได้ขนาดเนี้ย อันนี้คือนิ้วนิ้วชี้จิ้มฝั่งขวานะครับนิ้วชี้ฝั่งขวาจิ้มหน้าจอเปล่าๆอะเนี่ยเห็นไหม ใครจิ้มนิ่งก็อยู่ที่คนฝึกกันแล้วเนาะลองจิ้มกันดูนะครับเอาแค่นิ้วขวาจิ้ม ปึ๊กไปแค่นั้นแหละเนี่ยเห็นไหม ถ้าบางคนนิ้วไม่นิ่งก็จะสายไปสายมา แบบฝั่งเนี้ยอันนี้ฝั่งซ้ายที่ตีจิ้ม minimap นะ ถ้าฝั่งขวาก็จะนิ่งเตอะเลย เดี๋ยวเราเคลียร์ wave creep ก่อนนะครับ เราก็ใช้ skill สองเช็คพุ่มไปปกตินะ มีช็อตโชว์หล่อเท่ แบบว่าถ้าต้องการความหล่อเท่ก็ ulti flicker หรือว่าท่านู่นท่านี่นะเพื่อความหล่อวิอะไรวะเนี่ยอันนี้หล่อเกิน ไปละไปละ อะ เจย เอาได้นะ อืมตายก่อน เอาวะทีมเราทำดีทำดี เฮ้ยไปบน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  แพนด้าบอกอะไรเพื่อนบอกอะไรเพื่อนยื้อไว้ล่อไว้นั่นแหละล่อตาล่อใจ เสีย หนึ่งเอาสองนี่ไงล่ะคุ้มกว่าเยอะใช่ไหม เฮ้ยโห บัฟมันนี่อย่างอย่างเฟี้ยวเลยอันติอย่างแรงนะครับดิดิด ว่าแต่ทำไมมันนิ่งอย่างวะ <laughs> นิ่งเกินไปหรือเปล่า นิ้วชี้ฝั่งขวานะครับจิ้มหน้าจอ ก็โซนๆตรงนี้ไว้นะครับผมแล้วก็ไปเคลียร์ wave กลางแค่นั้นแหละนะครับ เน้นรวยๆไว้ก่อน ต้องการ Boomstick นะครับถ้าได้ Boomstick มาเร็วๆก็แจมแมวนะ แพนด้าไม่ได้ดู minimap เหรอ เฮ้ย ดวงโดดนี่หายหมดแล้วเนี่ยเรียบร้อย ปัง สวย เปรี้ยง เอาว่า กำลังดี เกมกำลังดี เขาแดงได้หรือเปล่าเฮ้ยว่าต่อยไม่โดน ต่อยโดนก็ไม่น่าจะได้ <laughs> จากตะกี้น่าจะอันตีใส่ไปเลย เราก็ต่อยแรงอยู่นะเนี่ย ไปไหนแล้ววะไปเร็วจัง บนสองตัวน่าจะมากลางตัวหนึ่งหรือเปล่านี่ไงเอาเลยฮะใส่เลย <laughs> โคตรแรง ตัวเราก็ดักพุ่มได้ปกตินะครับ ก็คลิปนี้จะเล่นเน้นแบบว่าสายแบบสายดักสายแบบ เดือดๆนิดหน่อยนะครับไม่ได้เป็น play safe คือบางคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแนว play safe อันนี้เดี๋ยวเรามาดักฮายาเตะนะ มาดักเลยยังไงก็ต้องมาอยู่แล้ว นี่เห็นไหม เนี่ยเรียบร้อยได้หนึ่งคิว เพราะว่าฮายาเตะมันต้องกลับเลนอยู่แล้ว เย้แต่ก็ไม่โดน ใจเย็นนะเพื่อน ดึงมาดึงโดนนี่แตก ทำไมเข้ามาอย่างนี้เนี่ยโอ้ทีมเราก็ไม่พร้อมอ่ะ เสียดาย เฮ้ย <laughs> เอาเฮ้ยจุกคิงดูดิหลบได้ไหม ไปครับฟิกเกอร์โอ้โหฟิกเกอร์โยกแบงค์แบงค์ฟิกเกอร์โยกอันนี้ แบงค์ทำไรแบงค์ฟิกเกอร์โยก <laughs> แบงค์อะจบได้ต้องรีบจบนะครับ เฮ้ยนี่ก็เดือดอีกแล้ว เอาวะทีมเรากำลังแจ่มแมวนี่เกินคาดได้ในคิดว่าทีมจะไม่ได้ดีขนาดนี้ ไม่เราคิวไปแปดแล้วเนี่ยไม่ได้ดูเลย <laughs> อ่าแต่โมไม่ได้ดูเลยว่าคิวไปเท่าไหร่ละ นี่มีส่วนร่วมนี่เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ย แม่ ตีดังเลย ปรัง ปรัง ก็เคลียร์ wave creep พยายามเคลียร์ wave แบบนั้นนะครับเราจะได้เคลียร์ wave เร็วขึ้นแล้วก็รวยเร็วนะครับผมคือมันเก็บ wave คนเดียวหมดเลย โอ้โหนี่สายเดือดดีสปอร์ตแล้ว เอ้าอะไรวะเนี่ย เปลี่ยง นี่อีกตัวหนึ่งสิบคิวอีกตัวหนึ่งสิบคิว โอ้ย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  เอ้ยตายไหมเนี่ย ตายแวน ต่อยเตะ เอาว่าหมดแล้วหมดแล้ว หมดแต่เขาก็จะเกิดกัน <laughs> เขาก็เกิดกันอยู่ดี ได้สักป้อมไหมเนี่ยเกิดมาสองคน ไม่ได้ ตัว damage ก็ไม่มีบวกเยอะเหรอ โอ้ขยันบวกเกิน โอ้ยนี่ก็จังเลยล่ะฮึ ฮึ โอ้ยนอ <laughs> เดี๋ยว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  ไอรีนี่ต้องดักมันต่อ ต้องดักมันสักหน่อยละ โอเค ได้ดาเลมแล้วนะครับผมได้เป็นมงกุฎและ damage นี่เหลือๆแล้วตอนนี้ ตัวอยู่ในพุ่ม เออ ไอ้เปิดเพื่อนเราจะแบบว่าเริ่มไปแจกทีละตัวไงงั้นไม่รู้ <laughs> ใจเย็นนะ ไม่แพ้นะ เรายังแบบยังไม่พร้อมจะแพ้อะมาเก็บคะแนนแบบแพ้ทุกเกมมันก็ไม่ได้ใช่ป่ะ เกมที่แล้วก็เพิ่งจะแพ้มาหยกๆเพื่อนเราก็ตายตัวละสิบคนไอ้สิบตัวตายสิบเอ็ดตัวเหมือนแข่งกันตายอ่ะ เออต้องมาทำคลิปนี้ต่อเลย โอ้ยรีตุ๋ยล่างว่ะล่วงหน้าจะลงทันเดี๋ยว ลงทัน มันมีสองความหมาย ลงทันมันซะ ไม่ก็ลงไม่ทัน เคลียร์ทัน <laughs> อะไรไปเนี่ย เออเฮ้ยต่อยไม่ถึกต่อยก็บ่ถึก ทำไมเราต่อยไม่ถึกเนี่ยลินดิส ภาษาอีสานวันละคำต่อยไม่ถึกแปลว่า ต่อยไม่โดนเออ ต่อยไม่โดนต่อยไม่โดน ต่อยก็บ่ถึกแปลว่าต่อยก็บ่โดน เอ้ยต่อยก็ไม่โดน <laughs> <laughs> ล่อนละ แล้วหลอดมันจะมาเคลียร์ wave ล่างแต่ wave ล่างยังไม่มา คลิปนี้เอาไฮอีกแล้วไม่นะ เออ เฮ้ยเออ โอ้โหเยอะเกิน นั่นแหละด้าโดด เอาต่อเอาต่อ นู่นนู่นกลับไปนู่นเลย อย่าบอกไม่ตายนะ เออ โอ้สิบห้าคิวเฉย อุ้ยดึงโดนแล้วมันดึงสั้นลงปะเนี่ย เหมือนแก๊กมันดึงสั้นลงเลย เฮ้ย นี่มันกำลังจะโดดแล้วว่าเขาฆ่าตาย <laughs> เรียกว่าตายคาอากาศ มันนี่เลยแม่ หลายครั้งแล้วนะไอริ <laughs> จะพุ่งมาตีอย่างเดียวเลย ถึงยี่สิบคิวปะเนี่ย เขาเรียกว่าฆ่าแบบดีเดือด อุ้ย ไปจอกเกาะมาแล้ว Staff of Note ที่ขนาดจะไม่ได้ Staff of Note ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย เอาว่า นี่ตีคนเดียวคิวเกือบเยอะกว่าทีมเขาอะแต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับการคิวเยอะไม่ใช่ว่าการได้ชัยชนะ <laughs> บ่อยละเตียบ่อยละ ก็ตอนนี้ก็คือแบบไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแล้วอะ เกมมันมีผิดพลาดได้นะครับหมวดห้าห้าต้องอย่าประมาประมาทนี่ติดตลกละ เฮ้ยมันรู้ทันไอเนี่ยแม่ไม่รอดอยู่ดีเฮ้ย เฮ้ย ไม่รอดปะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรอดนะเนี่ย <laughs> รอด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  เฮ้ย รอดเฉยเลยเกินคาดว่ะ อ๋อ คองปล่อยบนด้านล่างหนึ่งเพื่อน ถ้าทำแบบนี้เนี่ยยังไงเราก็มีสิทธิ์ได้ป้อมหนึ่งนะ แต่เราไม่รู้ว่าเพื่อนจะทำตามหรือเปล่า แค่นั้นแหละเราก็พิมพ์บอกเพื่อนไปแค่นั้นนะครับผมเรากดโซโล่มา ถ้ากดมาเป็นทีมห้าเฮ้ยตายไปแล้วแวนถ้ากดมาทีมห้ามันจะเล่นง่ายกว่านี้เยอะนะครับไม่ก็ทีมสามก็โอเคกว่า ทีนี้การกดโซโล่มาก็ จะมีคนเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ตีไปปล่อยพร้อม wave creep นะครับ เอ้าดวงตาย ชิบหายละ ปล่อยมังกรอ่าโอเคตีเป็นคนปล่อยเองด้านล่างหนึ่งสรุปเราไม่มี <laughs> เพื่อนถอยเพื่อน เพื่อนถอยเลยถอยยาวๆจวดจวดจวด โยกหลบ เฮ้ย เอ้าแล้วแพนด้าบนก็ตายเอาโดนไอลีฆ่าไม่ใช่โดนดินดิดฆ่า โอ้โหโดนแครี่ล้วงวะเนี่ย แพนด้า น่าจะเสีย ไปมันจะมาปิดมันจะมาปิดแล้วไปหนึ่งหมัด แต่มันปิดเหรอ เป็นสองหมัด <laughs> จะมาปิดเหรอฮะเฮ้ยเฮ้ยจะมาปิดจะมาปิด เอาไปอย่าไปอย่าไปให้หมดทุกหมัดแหละ ตาย <laughs> โดนหมัดจนตาย <laughs> เดี๋ยวแพ้กูว่า โอ้ก็ไปตายกันทีละคนน่ะแม่นยังวะ ไปตายทีมเราไปตายทีละคนน่ะ จากสกอร์ตอนแรกอะเท่าไหร่สามสิบต่อสิบอะตอนนี้มันสามสิบต่อยี่สิบแล้วเนี่ยสกอร์ ทีมเราไปตายทีละคนน่ะ ถ้าตัดตีตายไปตัวเดียวเนี่ยคือทีมเราตายไปสามสิบห้าตัวแล้วอะเกือบตายคนละสิบตัวแล้วนะเนี่ยถ้าเฉลี่ยนะ ถ้าเฉลี่ยตายคนละสิบตัวนี่ก็คือสี่สิบตัว อ๋อนั่นทีมเราเนี่ยวะ หลอนแล้วเนี่ย หลอนละ เหมือนจะแพ้แล้วมันจะหลอน อารมณ์อารมณ์หลอนเริ่มมาแล้วเนี่ย แต่น่าจะตายนะ โอ้โหเฮ้ยไอเลนปิดไอเลนปิดมันมาตัวเดียว โอ้โหแพนด้า <laughs> พุ่งมาหากันทำร้ายกันด้วยลงคอ อยู่ดีก็พุ่งมาหา ผมรับ damage ทั้งทีมนะ <laughs> เนี่ยไปตายทีละคนนะครับ ชิบหายแล้วพลิกนะเนี่ย กับ เคลียร์ wave แล้วก็เติมเลือด ชิบหายแล้วต้องปล่อยป้อมนี้ปะเนี่ยปล่อยปล่อยปล่อย อุ้ย เขาเสียไข่มังกรอยู่ ไม่ไม่ไหวฮะ <laughs> รอเคลียร์ในเผื่อในแตกแล้วเนี่ย ไม่ได้อยู่ได้อยู่ จะได้ก่อเกิดละ อะไรวะเนี่ยจะแพ้อีกแล้วล่ะ คิวไปตั้ง เจ็ดคิวได้อีกแค่สามตัวก็ยี่สิบตัวแล้วเนี่ยเพื่อนเราเกิดทันว่าให้ทัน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  เออ เออไม่ตายสักตัวแต่เคลียร์ wave creep เราเน้นเคลียร์ wave เอ้าเฮ้ยเพื่อนตายหมดปะเนี่ยใจเย็นใจเย็น แพนด้านี่ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะเกิดมาโดดปุ๊บตายปั๊บไม่ทันได้จ่าย damage เออ เออ ยะเฮ้ยยะเฮ้ยเคยดูคลิปบัวขาวไหม ที่เขาเตะกันกล้วยไอ้ต้นกล้วย ยะเฮ้ย โอ้ยแพ้กันแล้วเนี่ย สู้ต่อไปวัยรุ่น เม็ดส้ม มาสิฟาร์ม เส้นทางสู่เม็ดส้มเส้นทางลูกผู้ชาย เพื่อนบอกมาดิฟาร์มโอ้โหเนี่ยบอกแล้วตามที่บอกเลยว่าแพนด้าไม่ไม่ต้องทำหาอะไรเลย โดดไปตาย <laughs> โดดปุ๊บตายปั๊บอะ เฮ้ยไอริ ต้องถอยครับมันเล่นไม่ได้ โหเหลือสองตัวฮะเรียบร้อยครับผม แพ้ เพื่อนบ้านบอกแพ้ซะแล้ว เดี๋ยวเราจะพยายามเคลียร์ wave creep ให้เต็มที่ จะเคลียร์แบบว่ายื้อให้นานที่สุด ดันออกไป ยังฮะ ยังมีแช่ ยังฮะเคลียร์ wave creep ได้อยู่เคลียร์ wave creep ได้อยู่เอาว่าเคลียร์ไปชุดหนึ่งละเราตายเราตายสามวิสองวิ ulti มี ดันเอาไปหมด เออโอ้โห อ่าแพ้อีกแล้ว โอ้เม็ดส้ม ทำไมมันช่างยากเหลือเกินเลยโซโล่เนี่ย อ่าโอเคฮะ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม <laughs> โดนลบยี่สิบห้าแต้ม